สวัสดีทุกๆคนวันนี้เป็นเช้าวันพุธของซิดนีย์นะคะ พอดีได้หมูมา1 กิโล เราก็เลยเอามาทำเป็นหมูยอ ลองทำแล้วนะคะ ลองผิดลองถูกมาหลายตลบเลย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสูตรที่ลงตัวเอามากๆเลย สามารถที่จะทำขายได้เลยนะคะ ว่าขอบอกว่าทำขายได้เลย สูตรไม่มีอะไรมากนะคะ จะมีอยู่6ตัว เดี๋ยวส่วนผสมอะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวจะลงไว้ให้ตรงใต้คลิปนะคะ สามารถทำขายได้เลย มันจะมีส่วนผสมก็จะมีนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งมัน อันนี้เป็นน้ำตาล อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาว อันนี้จะเป็นผงฟู แล้วก็พริกไทยดำ นิดหน่อยค่ะไม่ได้เยอะ และอันนี้ก็จะเป็นรสดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาส่วนผสมต่างๆอ่ะ ใส่รวมกันปั่นไปพร้อมกันกับหมูนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นที่แบบว่า แบบนี้ก็ใช้ได้หรือว่าเครื่องที่เป็นเครื่องใหญ่ๆอ่ะที่เป็นเครื่องบดหมูคล้ายๆเครื่องบดหมูแต่เป็นเครื่องปั่นเครื่องผสมอะไรต่างๆ อันนั้นก็มีแต่ว่ามันเครื่องมันใหญ่เกินก็เลยไม่ใช้ก็เลยใช้เครื่องปั่นผลไม้ <laughs> ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันก่อนนะคะ อันนี้ก็น้ำตาล อันนี้ก็จะเป็น แป้งมัน เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็น รสดี อันนี้ก็จะเป็นผงฟู รสดี อันนี้ก็จะเป็นพริกไทย เราผสมส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มัน เข้ากันได้ดีกับเนื้อ ใส่ถุงมือแล้ว เราไม่กลัวเราใช้มือหยิบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหมูลงไปปั่น
เข้าด้วยกันให้หมดกิโลนะคะ เราทยอยปั่นเพื่อที่จะได้ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังให้มันได้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะปั่นหมูให้ หมด เดี๋ยวกลับมานะคะ แป๊บนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปั่นเสร็จแล้ว ใครที่ทำขายนะคะ เพื่อนๆคนไหนน้องๆลูกๆหลานๆคนไหนที่จะทำขาย ถ้าเป็นไปได้ถ้าปั่นได้ละเอียดแบบเนี้ย ก็อยากให้ปั่นให้ละเอียดนะคะ แบบนี้ค่ะ คือละเอียดมากเลย อันเนี้ย ทำกินที่บ้านก็เลยไม่ได้เน้นความละเอียดมากขนาดนั้นนะคะ ต้องปั่นให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่จะเวลาเรานึ่งอ่ะ มันจะได้ไม่เป็นฟองอากาศ มันจะไม่เป็นรูๆอะค่ะ มันเนื้อมันจะได้เนียน มันจะได้น่ากินมากขึ้น อันเนี้ยปั่นเสร็จแล้วค่ะ พอดีได้หมูสับมามันปั่นละเอียดอยู่แล้วล่ะ ที่นี่เขาปั่นละเอียดมากเลย หมู เสร็จแล้วก็เอามาปั่นแค่ส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็มานวดอีกทีหนึ่งนวดสักประมาณ 10-20 นาทีอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้ จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้อีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมต่างๆมัน เกาะตัวกัน ให้มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวนวดสักประมาณ 10-20 นาทีเดี๋ยวเข้าตู้เย็นเสร็จแล้วเราจะเอามานวดอีกทีสักประมาณ10 ถึง 20 นาที 10 นาทีก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องถึง 20 นาที ปกติจะนวดแค่ 10 นาทีค่ะ ใครจะนวดนานกว่านี้ก็ได้ค่ะยิ่งดี จะได้เข้าเนื้อเข้าหนังมากยิ่งขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะเอามานึ่ง จะนึ่งใส่หม้อหุงข้าวตัวนี้ค่ะ พอดีมันมี ที่นึ่งตรงนี้อยู่ตัวนี้อยู่จะได้ไม่ต้องใช้ ซึง นึ่งข้าว หวดนึ่งข้าวก็ได้นะใครไม่มีซึง ไม่มีซึ้ง เป็นซึ้งได้ไง พอดี ที่บ้านไม่มี ซึ้ง ไม่มีหวดไม่มีอะไรสรุปมีหม้อหุงข้าวใบเดียวก็เลยต้องใช้หม้อหุงข้าว ตัวนี้นึ่ง มีอะไรที่บ้านที่พอจะจับเป็น นึ่งเป็นอะไรได้มีอะไรก็จับใช้ได้เลยค่ะเราไม่ต้องไปหาซื้อช่วงนี้ช่วงประหยัด เรา หยิบจับอะไรได้ใช้อะไรได้เราก็ใช้ไปนะคะ ไม่ต้องไป ซื้ออะไรมากมาย ให้เปลือง เงิน ถ้าใครจะทำกิน ก็ทำประมาณนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะโลนึง กินได้นานอยู่นะ หรือว่าใครที่ หมักเอาไว้ เสร็จแล้วยังไม่นึ่งอะค่ะยังไม่นึ่งก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อน แช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซไว้ พอเวลาเราจะกินน่ะค่อยเอาออกมา นึ่ง อร่อยจะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะลองทำดูนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะ นวดเสร็จแล้วนวดรอบแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าตู้เย็นไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เสร็จแล้วเรากลับมา นวดอีกรอบหนึ่งหลังจากออกจากตู้เย็นนวดอีกรอบหนึ่งสักประมาณ 10-20 นาทีเสร็จแล้วก็มานึ่งแค่15 นาทีแค่นี้15-20 นาทีเต็มที่ ก็จบแล้วแล้วก็เอามากินได้เลย เอามาขายได้เลย รับรองค่ะรับรองทำขายได้เลยลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเข้าตู้เย็นก่อน สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ส่วนวิธีการนึ่งกับวิธีการห่อ เดี๋ยวจะ กลับมานะคะแป๊บนึงเอาเข้าตู้เย็นก่อน เนียนไหมสวยไหม เนียนกว่าหน้าคนทำอีก เดี๋ยวกลับมานะคะแป๊บนึงชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาค่ะ ครบชั่วโมงแล้วนะคะ หน้าตาก็เป็นเยี่ยงนี้เลย ได้ชั่วโมงนึงแล้วเราก็เอากลับมานวดต่อสักประมาณ10 ถึง 20 นาทีเพื่อที่จะให้เนื้อหมูอ่ะมันเด้งมากยิ่งขึ้นนะคะมันเด้งและมันก็นุ่มมากยิ่งขึ้น เนี่ยค่ะเราจะทำการนวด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 
And then she said, well, put it on the Instagram. And so I did, and it went viral during a
นวดให้เข้าเนื้อเข้าหนัง
viral pandemic, and it made a lot of people really happy.
เห็นไหมฮะ
And so we continued to do them, and
เนื้อมัน มีความรู้สึกว่า
they still do them, and it's a really wonderful thing.
เนื้อมันจะ
It's awfully fun.
นุ่มมัน จะ เด้งเด้งมันจะเด้งปะนะ ไม่เคยพูดอะไรถูกเลยในชีวิต ส่วนหม้อนึ่งข้าวที่เราจะทำการนึ่งเราก็วอร์มไว้นะคะ วอร์มไว้เพื่อที่จะให้น้ำมันร้อน พอถึงเวลาเราก็ เอามันมา นึ่งได้เลย กระแดะนิดๆหน่อยๆอย่าว่ากันเด้อ เราจะใส่ฟอยล์นะคะ เราจะใส่ฟอยล์เราจะไม่ใส่ใบตองเพราะว่าเราไม่มีใบตองนะคะ เราไม่มีใบตองเราก็เลยต้องเอาใส่ฟอยล์เดี๋ยวกลับมานะคะอีกสักประมาณ20 นาทีเดี๋ยวกลับมาค่ะแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะนวดเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นขั้นตอนของการห่อเราก็ใส่ แผ่นฟอยล์แล้วก็ แรปไอตัวแรปพลาสติก รอบหนึ่งเพื่อที่จะได้ ทำการ ห่อได้ สวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้หมู มันติดกับฟอยล์นะคะถ้าเกิดว่าเราห่อฟอยล์อย่างเดียวอ่ะมันก็ได้ แต่ว่ามันจะติดฟอยล์แล้วมันจะห่อยากก็เลยต้องใส่ไอ้ตัวนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ห่อแล้วก็พันไปอย่างนี้ค่ะ ห่อ ทำให้เป็นวงกลมค่ะ เนี่ย แค่นี้ค่ะตบตบ ตบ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 ตีตีตบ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 ตีตีตบตบเนี่ยค่ะ แค่นี้ไม่ยากทำให้เป็นวงกลม ทำนี้ก็ได้ค่ะทำนี้ก็ได้ทำนี้ก็ได้
Very lucky. Lucky there wasn't more people on there.
ตีอย่างเงี้ยตีอย่างงี้ก็ได้ค่ะง่ายดี นี่ค่ะ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะแรปใส่ฟอยล์อีกทีนึง
Thank you. And commuters are facing long delays in Sydney as well as train workers go on strike.
นี่ค่ะ ไม่ได้ห่อใหญ่นะคะ ทำกินเอง
Replacement buses are being rolled out across Sydney, with some people facing hour-long waits.
ก็เลยห่อเล็กๆเนี่ย แค่นี้ ก็ได้ละ
This morning, the search is back on for missing West Australian girl Sarah Smith.
ไม่ได้มีความ สวยงามเลย
It's been 5 long days since she was last seen at a campsite about 900 k's North of Perth, but police are still no closer to finding answers. Let's go live to the 9th Louise Rennie in Carnarvon.
ถ้าใครที่ห่อ
Louise, good morning. There are growing fears the 4-year-old
ได้สวยงามหรือว่ามีวิธีห่อที่มันโอเคกว่า
Yeah, and that's a horrible feeling
คลิปที่ลงไว้
campsite over this past
<laughs> จัดได้เลยนะคะ
But Mum Emily and partner Dave
จัดได้เลยไม่ต้อง
yesterday
เกรงใจ
were breaking their silence in a desperate plea for information, describing little Cleo as a beautiful, delicate girl who loved wearing princess dresses. Despite extensive searches of the campsite near Carnarvon, there's been no sign of the 4-year-old Cleo.
ทำให้มันกลมกลมกลม กลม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  กลมกลม
The family and much of the community now fearing the worst.
กลมกลมเรียวๆไม่ใช่กลมกลมเรียวๆตรงจะกลมหรือจะเรียว
If you see something, report it.
นี่ค่ะ
It doesn't matter if it's small or big or if you're sure or not.
เสร็จแล้ว
Like, we want our little girl home.
ปกติจะห่อสวยกว่านี้นะคะ วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ตื่นเต้นหรือเปล่า หรือไม่ได้นอน
And police say this little Cleo was taken. She could be anywhere in Australia by now.
เป็นไง
So
หน้าตาดูดีขึ้น
have joined that
ไปวัดไปวาได้
for information.
ไหมฮะ
The search will continue at this campsite.
เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงไอ้นี่นะคะ จะลง
Louise, thank you. Let's hope they find the girls soon. The first flight from Sydney has just touched down in Melbourne, the first to arrive after Premier Daniel Andrews brought down the border to New South Wales.
ปลาส้ มแผ่นพอดีได้สูตรของ ปลาส้มแผ่นมาลอง ทำแล้ว มันโอ ก็เลยว่าจะมา
Vaccinated can now walk off the plane without going into hotel quarantine.
ทำเดี๋ยวว่างๆก่อน พอดีช่วงนี้ทำงาน
Sergio Upton reopened in Victoria, with businesses slated to reopen from Friday.
ด้วย แล้วก็ทำคลิป ด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่า ไหร่
Some aren't so happy about it.
เดี๋ยวกลับมานะ คะเดี๋ยวกลับมา
Just got to see that double vaccinated, but those
เดี๋ยวนึ่งก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไง
New South Wales
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามัน
you can't open. It comes as the Premier warns those who are not double vaccinated won't enjoy freedoms until well into next year.
เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะหม้อนึ่งแล้วนึ่งใส่ ตรงเนี้ย เสร็จแล้วก็เอา ใส่
The Queensland Government is focusing its vaccine push up north, announcing this morning Cairns Convention Centre will be transformed into a mass vaccination hub.
หม้อ นึ่งได้ตามปกติ เนี่ยค่ะ แล้วนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาแบบนี้
It comes as 400,000 Queenslanders remain unvaccinated, with modelling showing the border reopening could leave 100 from COVID-19 within 3 months.
เดี๋ยวกลับ มานะคะ เดี๋ยว กลับ มา ได้เวลาแล้วนะคะ
Welcome back.
ได้เวลา
Shots by Christmas headline. That's new target for Australia in before the first rollout is complete.
เปิดพระ อบ พบนางโมรา
This morning,
เดี๋ยวเรามาดูกัน
is starting to wane.
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นเยี่ยงใดเยี่ยงใด
Queensland. Rob, first of all, I guess, do you support booster shots in arms ASAP?
แล้วทำไม
Yes, look, good morning,
หามีดไม่เจอ แบบนี้นะ
Booster doses at this stage are suggested for people who have
ทำไมมีแต่ แบบนี้แบบนี้นะ
severe immune problems and
โอ้ดูสก่อนดูสก่อนดูสก่อน
immunosuppressive doing those
ว่าหน้าตาน่ากินไหมอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
cancer treatments,
พอเราเปิดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้มีความรู้สึกว่ายังไม่สุก
immunosuppressive drugs, and it's been certainly demonstrated that many of those will require that evidence of that.
เอากลับ ไปใหม่
We've seen a number of admissions of people who've had. And one
ได้เวลา เปิดพระอบพบนางโมลา
This stirring and inspiring music takes you to a place beautiful only, whether musical or around the world.
สุกหรือยังเนาะ เราก็มาดูกันนะคะเป็นไง มีความรู้สึกว่าโอ้ยังอีกยังไม่สุกนะคะพี่น้องโอ้ยเนาะ ทำไมนานเท่าไหร่รอบนี้นะ เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนว่ามันสุกหรือยัง
Live the dream and discover our amazing coastline on a small ship expedition
อันนี้เหมือนจะสุกแล้ว
Now with cruises from just $37.95 per person.
จับดูถ้าเนื้อมันเด้งๆดึงๆเราก็รู้แล้วว่า
Sweeping,
มันน่าจะสุกมันน่านะ
water on the floor,
มีความรู้สึกว่าอันนี้เหมือนจะสุกแล้ว
Dry messes, wet messes, it even freshens carpets.
แต่ยังไม่ชัวร์เลย
Water and Bissell formula, Crosswave vacuums, washes and dries in one simple motion.
เดี๋ยวลองมา
Pulls dirty water.
ตัดดูว่ามันจะสุกหรือยัง
Cleans itself.
แต่ความ
It's clean beyond
น่าจะเหลือนิดๆถ้ายังไม่สุกนะ
leading retailers.
มีความว่ามันจะ ห่อไม่สวย ไม่ <laughs> ต้องมีความว่าหรอกคือมันห่อไม่สวยอยู่แล้ว สุกแล้วสุกแล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่าสุกแล้วเนื้อมันจะเห็นไหมคะ มันจะเด้งเด้งดึงดึงเนื้อมันเด้งเด้งดึงดึง เห็นไหม ชิมก่อน เป็นอะไรที่แบบว่า อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยเนื้อเด้งดึงไหมเด้งดึงเนาะ
Our mid-season sale
อร่อยมากเลยค่ะขอบอกว่าอร่อยจริง
Kmart Furniture.
เอาไปทำขายได้เลยค่ะรับรองว่าได้ขายดีแน่นอน เดี๋ยวลงต่ออีกนิดนึงค่ะ เอาลงต่ออีกสักประมาณ5 นาที5 นาที10 นาที ยังไม่สุกเท่าไหร่ ปกติจะแค่15 นาทีก็15 นาทีได้แล้ว15 นาที20 นาทีอะไรเงี้ย ไม่ได้จับเวลา
To recreate the delicious foods you've seen in your favourite
ก็เลยไม่แน่ใจว่ากี่นาทีถ้าเกิดว่า ลองแค่20 นาทีก่อนนะคะ20 นาทีก่อนถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุกอ่ะดูแล้วมันยังไม่สุกเราก็เอากลับเข้าไปใหม่อีกรอบนึง ลองทำดูนะคะลองทำดูก่อนตามสูตรก่อนขั้นตอนแรกอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้รสชาติที่เราชอบหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราลองละ ตามสูตรมันโอเค เราก็ทำขายแต่ถ้าเกิดว่าเราลองแล้วสูตรนี้มันไม่ใช่มันไม่ได้อะไรประมาณนี้เราก็เปลี่ยนได้เลยนะคะเปลี่ยนได้ตามความต้องการของเราอะไรเงี้ย
Give you another way of reliving the show once it's over. And a Ted Lasso
ส่วนคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม คลิปนานาเพจอินซินี่
Absolutely delicious.
เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำปลาส้มแผ่นนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะขอให้รอดพ้นอันตรายอันตรายกันขอให้รอดพ้นจากโควิด ทุกๆคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากนะ บ๊ายบาย